ต้องไปหาปั๊มเติมน้ำมันก่อนพอขับรถทุกคนจะต้องเสียวกันทั้งเมือง มีสะพานไม้ไผ่ ตรงเนี้ยตอนกลางคืนจะเป็นตลาดมืดนะคะ สุดทางเลย ร้านโจมาเบเกอรี่ เป็นร้านเบเกอรี่ดังของที่นี่นะคะ ของหลวงพระบาง โอ้โห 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 ระหว่างทางไปน้ำตกตาดกวางสีนะคะ โอปอเห็นเขาปลูกผักตรงข้างทาง งามมาก
โอ้
อันนี้ไม่รู้จัก ไม่เคยเห็น สารพัดผักแน่นอนมีเขียวอ่อนเขียวเข้ม
กาแฟหลวงพระบาง
เห็นรูปอันนั้นเขียนว่ากาแฟอะไรคะ
ใช่ กาแฟขี้ชะมด
อ๋อขี้เงนขี้สมด
จะเป็นกอง ขี้ชะมดเนาะ
ขี้ชะมด
จะ
กาแฟขี้ชะมด หลวงพระบาง ทางไปตาดกวางสี
โอ้ เห็นกองฟางแล้ว คิดถึงเป็นเด็กน้อยเนาะ ไม่คิดว่าจะมาเห็นเขาเพิ่งดำนาเนี่ยนี่คือนาดำ สบายดีหลวงพระบาง plan การเดินทางวันนี้ก็คือ น้ำตกตาดกวางสีที่สวยที่สุดในหลวงพระบางค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ อันนี้โอปอสั่ง น่าจะเป็นคล้ายๆเฝออะ
เขาใส่หอมเจียวด้วยนะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ใส่หอมเจียวใส่มะเขือเทศ อืม หอม อืมรสชาติหอมมาก
อืม
ไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเราอะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยเลย แล้วก็ของพี่เป็นอะไร อันนี้
ออมเล็ต
ให้ดูกันไปคร่าวๆนะคะ เป็นแนวทางเผื่อใครอยากมาพักหลวงพระบางโฮเทล ถือว่าอยู่กลางใจเมืองเลย เพราะว่าเดินไปประมาณร้อยกว่าร้อยกว่าเมตร ขึ้นไปชมวิววัดภูศรีเนาะพระอาทิตย์ตกดินสวยมาก อ่านี่นะคะผู้จัดการคนสวย
ครับผมสวยครับ
ผู้จัดการน่ารัก พนักงานที่นี่ก็น่ารักน่ารักทุกคนเลย ตาดกวางสีประมาณ สามสิบกิโลนะคะ จากจากที่นี่จากโรงแรม ต้องไปหาปั๊มเติมน้ำมันก่อน โอ้ โหอากาศเย็น นี่ไง นี่ไง ปั๊มซ้ายมือ อ่ะ นะคะ ปั๊มหลวงพระบาง
โอ้
เอาจากเอ่อ
ยี่สิบพันเลย เติมยี่สิบพันกีบครับ อันนี้ตอนนี้กีบ กีบเก้าพัน ลิตรละเก้าพัน รับเลย
พอขับรถทุกคนจะต้องเสียวกันทั้งเมือง สวยอ่ะ แล้วเมื่อคืนนี้ เอ้ย เมื่อวานนี้ขึ้นไป วัดภูศรีนะคะ ข้างบนหลังคาบ้านเขาเหมือนกันแทบทุกหลังอ่ะ คือสวยมากอ่ะ หาที่แลกเงินก่อน ที่แลกเงินเยอะแยะนะคะ ไม่ต้องกลัวหายาก ขับรถเลนขวานะจ๊ะ ไปเลย ด้านหน้าเราจะเป็นวัดภูศรีนะคะ น่ะ เดี๋ยวชี้ให้ดู นี่ทางขึ้นวัดภูศรี จะมีสองด้านนะคะ จะมีฝั่งตลาดมืด แล้วก็ฝั่งทางนี้ มีสะพานไม้ไผ่ ข้างหน้า
ซ้ายขวา
ไม่รู้อะ โอ้ข้างหน้าเป็นภูเขา ส่วนใหญ่เขาปั่นจักรยานกันนะคะนี่คือ
โอ้ยทางนี้สวยว่ะ สวยทุกที่เลยอ่ะ
นี่ไงโจมาเบเกอรี่เออขอกินโจมาเบเกอรี่หน่อย กินตอนนี้ โอ้รถคันนี้ เดี๋ยวเราจะแวะ
ระวังรถนะระวังรถ
หาขนมปังใส่กระเป๋าหน่อย ร้านโจมาเบเกอรี่ เป็นร้านเบเกอรี่ดังของที่นี่นะคะ ของหลวงพระบาง ชัวร์ไหม
ได้เอาไปเลย
ว้าว น่ากินมาก ว้าว เอาขนมปังติดกระเป๋าไปหน่อย
เอาครัวซองแล้วอะไรอีก
ครัวซอง เอาแอลมอนด์ เขาขึ้นไปเบิ้งไปเลย โอ้เขาจะมีกาแฟของเขา ดมได้ไหม อืมหอม ได้กลิ่นเลยอ่ะ โอเค เราให้ดูแค่ตรงนี้แหละเดี๋ยวรบกวนคนอื่นเนาะ
มีการเอาไม้เออเราก็นั่ง ตรงไหนเลย
โอเค เข้าใจ
ขอบใจ
ไป เดี๋ยวเราไปหาที่แลกเงินก่อน ตังค์หมดเกลี้ยงเลย
เฮ้ยโป๊กหัว
โอ้ <laughs> ตั้งใจป่าวะ
เอาโป๊กไปทีนึง
แลกสัก แสนสองแสน ไม่ไม่น่าพอถ้าแสนสองแสนได้เท่าไหร่
สามสอง
ได้หกแสนสี่พัน อ่ะหกแสนสี่พัน
เนี่ย
เงินไทยสองพันบาท แนะนำทริคหนึ่งก็คือแลกทีละนิด ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะจะได้ใช้เยอะก็แลกทีละนิด แล้วก็ค่อยๆแลกเอา เพราะว่าบางวันเรทก็ขึ้น แต่ถ้าลงก็ ก็
เยอะหน่อย
ก็ ก็แล้วแต่ ชมกันไปเรื่อยๆค่ะ สองข้างทาง เริ่ม คนเริ่มเยอะละ เริ่มมีคนเริ่มออกมาแล้วเขาตื่นกัน มีร้านอาหาร นี่มันยังไม่ได้ใส่บาตรนะคะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ โอ้ก็หาของขายเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน
ผลไม้
พิพิธภัณฑ์หลวงพระบางนะคะ ถ่ายไม่ทันเนาะแล้วดูภูเขา สวยมาก ตรงเนี้ยตอนกลางคืนจะเป็นตลาดมืดนะคะ สุดทางเลย จะเป็นตลาดมืด ชมบรรยากาศสองข้างทางนะคะ อันนี้วัดใหม่ค่ะ เนี่ยเขาจะตลอดแถบทางนี้เลยจะเป็นตลาด ตลาดมืดตอนเย็น ดูโอ้คนคึกคัก ตลาด
นี่ก็ตลาดเช้าตรงนี้
ตลาดเช้าไหม เดี๋ยวหลังเราจะมาเดินตลาดกันเอ้ยแต่ว่าเดินวันนี้ทันไหม
ตลาดเช้าไม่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 ทัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเดินแต่เช้าดีกว่าวันหน้าตลาดเช้า
ไม่ทัน
โหรถเยอะมากแปลว่าคนมาตลาดเยอะมากเลยนะเนี่ย
บ้านเมือง สวยทุกที่เลยดู
ระหว่างทางไปน้ำตกตาดกวางสีนะคะโอปอเห็นเขาปลูกผักตรงข้างทางเยอะมากมาดู สวยมากมองตรงไปแบบเป็นแถวอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราขอดูเขานิดนึง อยากรู้ว่าเขาปลูกอะไรอ่ะ เฮ้ย
เขาเบิ้งไงนะ
รดน้ำต้นไม้อยู่
จริง
รดน้ำผัก โอ้ผักสลัด ว้า
อากาศดีไงปลูกได้
ว นี่เป็นกวางตุ้งที่ชอบคือเขายกล่องสวยๆขอเบิ้งหน่อยเด้อ
อืม เขาเบิ้งกันเด้อ งามดีงามดี
งาม ดูแปลงนู้น ขวามือนี่เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งตัวนี้ดูดูดู
อือฮึ
ว้าวงามมาก
โอ้ <laughs>
ขอขอตรงนี้หน่อยได้ไหม
อ่ะ
เป็นไงสวยไหม
สวย
โอ้ นอกนี้
อืม
นู่นไปสุดนู่นเลย
ถึงนู่นเลยเนาะงามไป
ก่อนทางมาทางนี้ก็มีอีก
<laughs> ขอเบิ้งกันเด้อ
อันนั้นเขายกเขาตักตักน้ำ
อืม ตักน้ำก็ต้องใช้น้ำ ใช้ปุ๋ยใช้
น้ำธรรมชาติ
ใช้ธรรมชาติ อืม
โอ้นี่ผักอะไร อันนี้ไม่รู้จักไม่เคยเห็น อันนี้น่าจะเป็น
โอ้
เนี่ยนี่เนี่ยอันนี้ผักอะไรไม่รู้จัก น้ำผักกาดนู้นผักสลัด
ใช่
ผู้สาวรดน้ำ ต้นไม้
ไปแล้วเด้อขอบใจหลาย
ชอบใจหลาย
อันนั้นผักนี่อย่างแปลงนั่น
ตังโอ
ตังโอ
ตั้งตั้งโอ
ตังโอ
ตังโอ
ตั้งโอ
รสชาติมันเป็นยังไงรสชาติ
คือผักอันสนาลีทั่วๆไปแน่
อ๋อ
อ๋อ ไป
สวยนี่สวย
โอ้ชอบชอบชอบ
อ่ะระหว่างทางนะ
พอเคยปลูกนะแต่ไม่
<laughs>
อันนี้น่าจะใกล้ใกล้ได้เก็บแล้ว ถ้าปลูกได้อย่างนี้นะจะภูมิใจมากเลยอ่ะ
นั่นก็มีนู่นฝั่งนู้นนู่นนู่นเป็นร่อง
เออเขาปลูกข้างในเป็นเป็นแถวเลย
ไปถึงนู่นถึงนู่นเลย
สวยสวย เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อค่ะ ตรงนี้เขาจะมี โอ้เขาขายเสื้อผ้า ขายงานฝีมือ
อืมของที่นี่
อืมสวยสวยเอามีนักท่องเที่ยวแวะโอ้น่าจะเป็นแบบ ของของแบบสไตล์ชนเผ่าของเขาทำเองอ่ะคิดว่าโอ้ฝั่งนู้นผัก เป็นผักเป็น เขาน่าจะปลูกเองแหละดูดูท่าทางแล้วอ่ะ
ที่เราเห็นเขาปลูกเยอะๆไหม
เออน่าจะที่
แล้วเขามา
ระหว่างทางที่ผ่านมาเห็นปลูกผักเยอะมากน่าจะใช่ ดูดูทางนี้ดูทางนี้
ก่อนไหม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ก็มีคนขับมอเตอร์ไซค์มาเยอะอยู่นะ ขับ แต่ไม่รู้เขาไปไหนกันนะแต่ว่าทางนั้นก็มีพอมีรถเยอะอยู่ยืนอย่างนั้นเลยเหรอลูก
<laughs> เขาชิลมากเลย
โอ้สะพาน สะพานอะไร น้ำแห้ง น้ำแห้ง เสียดายนะมาหน้าที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วอ่ะถ้ามาหน้าที่เขายังโอ้โห ว้าว โอ้โห สวยมากอ่ะ สารพัดผักแน่นอนมีเขียวอ่อนเขียวเข้ม เอออากาศมันดีอ่ะเขาก็เลยผักมันก็เลยสวย ยิ่งผักสลัดผักอะไรอย่างเงี้ย สวยมากเลย โอ้ นี่น่าจะเป็นร้านอาหาร ไม่ใช่ เขาเก็บข้าวเก็บข้าวไว้บนนั้นน่ะ โอ้มีบ้านคนอยู่มาก ทางเราถนนมากเลย ว่าเราต้องเติมไหมน่าจะได้อยู่เนาะ
ได้อยู่มีมีอยู่มีอยู่
เออใช่ปั๊มน้ำมันยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จถ้าจะเติมก็ไม่ได้เติมหรอกนะ
<laughs> ถึงอยากเติมก็ไม่ได้เติมนะปั๊มไม่เสร็จโอ้ปั๊มใหญ่นะเนี่ย
ก็ใหม่ๆ บ้านจะเติมปั๊มแบบของเราบ้านแบบเก่า
ระหว่างทางก็ก็มีหมู่บ้านส่วนส่วนใหญ่นะคะหมู่บ้านก็มีหมู่บ้านตลอดเลยโอ้
ข้าวอยู่
สีข้าวแบบเครื่องเล็ก อันนี้ ที่วัดโอ้โหสวยมาก ว้าว โอ้โห สวยมากอ่ะ ดูดูดู
โอ้มีภาพวาด
ว้าว เป็นภาพวาด มีเรื่องมีราวเขียนเป็น เขียนเป็นตอนตอนอ่ะ
ภาพเก่าเนี่ย
น่าจะมีหมู่บ้านอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละคิดว่า บ้านเขาอยู่ต่ำกว่าถนนมากเลยอ่ะ ต่ำลงไปอ่ะ หน้าภูเขา มีสวนอาหารมีคาเฟ่เออคาเฟ่ อืมก็สะพาน
เอ้ยมีร้านกาแฟเมื่อกี้เขาไม่เข้าอ่ะ
ร้านกาแฟไหน
ป้ายเมื่อกี้เลย
ใช่ไปร้าน
ไปหาร้าน
ทางส่วนใหญ่ก็เป็นมีโค้งเยอะแล้วก็เนี่ยเป็นสะพานแบบเนี้ย
คลองน้ำผ่านเยอะ
สะพานสะพานเล็กๆอย่างเงี้ย
มันเป็นคลองน้ำ
น้ำไม่ค่อยเยอะนะ โอ้ยไก่เขาอ้วนจังเลย โอ้ยอ้วนมากอะ ขวามือเนี่ยเขาก็ทำอะไร
เกี่ยวข้าวนี่
โอ้ สีข้าวว่ะ
ใช่เสร็จแล้วเขาเอากำลังกำลังเอาข้าวขึ้นรถ
นี่แหละข้างหน้าขวามือ
Parking
ชูไม่เอ่ย
นี่กาแฟนี่ลูกถ้วยกาแฟ
นี่ โอ้ กาแฟ กาแฟหลวงพระบาง แวะกินกาแฟแป๊บหนึ่งนะคะ กาแฟเอ้ยเขามีกาแฟขี้ชะมด
ลูก
กาแฟ
ขี้
ขี้
ไม่รู้แต่ว่าเราคือขี้ชะมดเนี่ย
ขี้อะไรไม่รู้
ลูกเนี่ยรู้เลยเนี่ย
คิดว่า
กาแฟหลวงพระบาง ก็ สบายดี นี่ไง
อัน
สติ๊กเกอร์เข้ามาเลยบุกเบิกก็ได้สติ๊กเกอร์เข้ามาเลยใส่เข้าไปเลย
อ๋อ ขอบใจ
เข้าใจ
อืม
เข้ามา
อ๋อ เห็นรูปอันนั้นเขียนว่ากาแฟอะไรนะคะ
กาแฟ กาแฟขี้ชะมด
ก็ขี้เงินขี้สมุด
ขี้อะไร ขี้ชะมด
ขี้ชะมดเนาะ
จาก
อ๋อ
นี่
ตัวนี้เนาะจะเป็นกาแฟขี้
อืม
เป็นตัวนี้
ขายเป็นถุงด้วยขายเป็นเม็ด
อืม
ตัวนี้ยังตัวนี้ขวดได้แล้ว
อ๋อคั่วแล้ว
เจ้า
อืม อุ้ยหอม
หอม
เปิดแค่นี้ก็หอมแล้วพอดูตรงนี้
เราก็กินเป็นแก้ว
โอ้ยังเยอะ อันอันอันนี้ก็เป็นกาแฟ
ที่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 มันเพิ่งกินแล้วออกมานะ
ขี้ชะมดเหมือนกันใช่ไหม
จะเป็นก้อนตัวนี้
อ๋อ เป็นก้อนเลยเอาเดี๋ยว
ขอขอชิมเป็นแก้วก่อน
เอา เอาเอาเย็นดีกว่า
แก้วแสนแสนห้า
มีกี่แบบกาแฟ
มีกาแฟเหล้าธรรมดา
เราธรรมดา
เอาเย็น
เอาเย็น
เอาสองแก้ว
เอ้ยหรือว่ากินร้อนดีวะ กาแฟเราแหละ เอาเย็นตะกีบ
เอา
แสนห้าประมาณ
แก้วเดียว ไม่เอาธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดาสิบห้า
เท่าไหร่วะ
ธรรมดาจะกี่
เย็นเย็น
สาวอ๋อโอเค เดี๋ยววันหลังมาชิมขี้ชะมดนี่คือแบบที่เพิ่งออกออกมาเลยขี้ขี้เลยอ่ะ
แบบที่ ที่ขี้ออกมา จากจากตูด
เออ ขี้ออกมาจากตูดสดๆ เออ
เอาหน้ามาเทียบดิเอาหน้ามาแกะ
สุดยอดเนาะ ขอขอขอถึงนิดนึง
ตูดเอง
โอ้โห ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้เลยอ่ะเยอะมาก
ใช่มันเยอะมากอืม
ไม่แปลว่าตัวใหญ่นะ ขี้ก้อนใหญ่ขนาดนี้อ่ะ อืมล้านห้า
พัน
โอ้ อันเล็กก็มีนี่ นี่นี่นี่เป็นก้อนๆนี่
สี่ห้าพันเลย
ล้านห้าอืม
เนี่ย
ปอไม่ใช่คอกาแฟจริงๆ ต่อให้ปอกินกาแฟ
แยกไม่ออก
ขี้ชะมดหรือขี้อะไรก็ช่าง ปอก็บอกไม่ถูกว่ามันเป็นยังไง
แยกไม่ออกใช่
แต่แค่ก็รู้ว่ามันหอมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอเคบอกได้
พอดีจังหวะง่วง
ไม่ใช่นักรีวิวอะ
เลี้ยงที่นี่หรือว่าหรือว่าเลี้ยงที่อื่นครับตัวชะมดเนี่ย
อาเรียนที่ไหน
ข้างหลังนี่เลยครับ
โด
แล้วก็ตัวชะมดก็อยู่นี่เลย
ถ้าใครผ่านไปผ่านมากามาชิมได้กาแฟขี้ชะมดหลวงพระบางทางไปใต้กงสี
น้องน่ารักมากนะฮะ ร้านนี้กาแฟปลูกที่นี่
กาแฟปลูกที่นี่ชะมดก็อยู่
ที่นี่
ข้างหลังนี่เลี้ยงอยู่ที่นี่ก็ของทั้งหมดนี่ทำเองหมดเลยรีวิวกาแฟไม่เป็นนะแต่ว่าบอกเลยว่า
แล้วก็ อ่า
มันกลิ่นไม่เหมือน กินเข้าไปแล้วทำลมในคอกลิ่นจะเป็น ไม่เหมือนของที่อื่น ไม่เคยกินกาแฟรสชาติแบบนี้
มันหอมอ่ะ
จริงๆไม่ได้มโน
ขอบใจไปแล้วไปแล้ว
น่ารักมากดูดูจนหมดละ
ก็ถ่ายรูป
โอ้มีตรงนี้นะคะที่ยังไม่เกี่ยวข้าวอ่ะ ปกติเห็นเขาเกี่ยวกันหมดแล้ว โอ้จอดจอดตรงนี้นิดนึง ว้าว มีเถียงนาน้อยคอยรักด้วย แต่ข้าวเขาเป็นรวงเลยนะ แต่ยังไม่สุกดี
ใกล้ละ ใกล้ละ
อ๋อทำรั้วกั้นไว้ เพิ่งเห็นตรงนี้แหละที่ยังไม่เก็บข้าว นี่สายแล้วนะสิบโมงแล้วอะยังไม่หายเย็นเลยอะ อากาศเย็นมาก
ตามที่อ่ะเขา
โอ้เลี้ยงวัว เต็มเลยอะ เขาข้างหน้า
บ้านโนนสะอาด
หลายซ้อนมาก บ้านโนนสะอาด เราเหลืออีกประมาณ
กิโล
เก้าจุดเจ็ด กิโลค่ะจะถึงน้ำตกตาดกวางสีชมบรรยากาศสองข้างทางไปเรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อย
แบบอากาศเย็นๆสะพานแบบนี้เยอะมากเลย ไม่ค่อยมีน้ำ ไปไหนจะขุดรูเปล่าอยากเห็น ใครไม่สะดวกขับรถก็ก็เห็นมีหลายที่นะคะ ก็มีทัวร์มีอะไรเป็น one day trip อะไรอย่างงี้ก็มีเยอะ เพราะว่าการขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้สัมผัสบรรยากาศจริงๆอ่ะ ได้แวะดูนู่นดูนี่ไง ถ้านั่งรถโดยสารรถอะไรอย่างงี้มันจะ ไม่ค่อยได้แวะ แต่ก็แล้วแต่คนสะดวกนะคะ
สวยทั้งสองฝั่งเลย
ว้าวเฮ้ยมีโอ้เขาตกปลาตรงนั้น
โอ้โหน้ำโขงนะ
เฮ้ยยะอยากดูอ่ะ
เรือร้านอาหารใช่ไหม
อยากลงไปดูอ่ะโอ้ไกลๆนู่นขวามือเห็นไหมเป็นเหมือนร้านอาหารเขาเรียกอะไรอ่ะ
ร้านอาหารเคลื่อนที่ไหม
ล่อง ล่องเรือ
ล่องเรือกินอาหารกัน
เดินเนอร์เออกินอาหารอะไรเงี้ยโอ้ตรงนี้เป็นร้านอาหาร
มีร้านอาหารตรงนี้ก็มี
แม่ แม่อะไรน่ะ แม่อะไรไม่รู้อ่ะ
แม่โขงแม่ของเขาเรียกว่าแม่ของ
แม่ของ เออแม่ของแม่ของซันเซ็ต ก็มีร้านอาหาร แวะพักได้ ว้าวฝั่งนี้สวย ทอผ้าว่ะ เขาทอผ้าหลายบ้านเลย อยากดูอ่ะอยากดูอ่ะ
ทำอะไรนะ อะไรเมื่อกี้
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
แบบทอทอ
เขาทอผ้า
ทอโชว์เหรอ
ขอดูหน่อยเด้อ น่ะโอ้ เขาทอผ้า ว่าเขาน่าจะทอเยอะฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็ทอผ้า ตรงนู้นก็ทอผ้า เราเหลืออีกเจ็ดกิโลค่ะ จะถึงน้ำตกตาดกวางสี
แวะตลอดทาง
แวะตลอดทางค่ะผู้สาวขาเลาะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศเนาะมาทั้งที เด็กนักเรียนวันเสาร์ที่เด็กเยอะ เออดูดิ ดูดิดูเขาทอดิ เด็กเยอะมาก บ้านอูอู้ นั่นเขาน่าจะปลูกอะไรสักอย่าง
ข้าวเขากำลังนวดข้าวให้เพื่อนนะ
นี่นี่เขานวดวะ
เขา เขาหาบข้าวมามากองก่อนเพื่อที่จะนวดข้าว
อ๋อ
แล้วเป็นฟาง เขานวดมือไหมวะ
เขานั่นเขาแยกข้าวหรืออะไรเขาทำเขาเรียงข้าวโอ้นู่น
เขาตากเขาตากเขาตากให้มันแห้งแล้วจะนวด
นู่นเขาเขาแบกเขาหาบหาบข้าวมาตรงนู้น
หาบ
นั่นมีคนหาบมา
เขาเกี่ยวแล้วก็หาบกลับมา
อืม
ไกลไกลๆนู้นน่ะเขาตากไว้ตรงใกล้ๆหลังคานะเขาตากไว้บนไว้บนตอซังข้าวอยู่
อ๋อ
แล้วก็ไปหาบมาแล้วก็มาตากตรงนี้อีกทีหนึ่งเตรียมที่จะนวด
นาเขาเป็นขั้นๆด้วยนะ
นะครับบันได
เหมือนนาขั้นบันไดอ่ะ
บันไดเล็กๆอ่ะ
เออขั้นบันไดเล็กๆอ่ะเราใกล้ถึงน้ำตกแล้วประมาณสี่กิโลค่ะ
อยู่ตีนเขาอ่ะ
โอ้สวย
ตอนนี้นี่เขากำลังตากเลยเนี่ยดู
โอ้
กำลังตากข้าว
โอ้นี่ไงที่เขาบอกว่าเป็นจุดชม
นี่เขากำลังแบกข้าวขึ้นรถเลยเนี่ย
โอ้เขาเสร็จแล้วจ้ะนี่
นี่เขาหาเครื่องเขานวดตรงนี้นี่
นี่นี่ โอ้ เขานวดข้าวนวดข้าวมาแล้วก็ใส่กระสอบแล้วก็แบก แบกขึ้นรถเลย เออ โอ้เห็นกองฟางแล้วคิดถึงเป็นเด็กหน่อยเนาะ โอ้สวยมากมีรถไหม พาข้ามไปดู ว้าวเป็นเหมือนนาขั้นบันไดเล็กๆอ่ะ ดูเขาหาบข้าว สวยมาก ไป เดินทางต่อจ้ะ หลายแวะ เห็นอะไรสวยๆงามๆก็อยากแวะเนาะ อันนั้นไออัน ไอ พูดไม่ถูก
อะไร
ควาย
ไฟ
ควายเป็นสีนั้นอ่ะ
ไฟเผือก
ควายเหมือนควายเผือกอ่ะ ดีใจมากนะที่มาทันเห็นเนี่ยคิดว่าเขาจะเกี่ยวข้าวกันหมดแล้ว
ใช่นี่คือเรา โอ้ได้เข่าร้ายเนาะ
<laughs>
เข่างามเนาะ ไม่ได้มา เห็นไหมนี่เราลงไปดูนี่เขาเขาตากไว้
อืมเขาเก็บเขาเก็บ
นี่เขายังไม่มัดเขาเกี่ยวแล้วเขาวางไว้เนี่ย
โอ้เกี่ยวแล้วก็วาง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 แล้วก็มัดเอา
วางวาง ยังไม่มัดด้วยนี่
มัดแล้วก็ค่อย มัดแล้วก็ค่อยเอา
แล้วคือเก็บมา
เดินทางกันต่อจ้ะอีกสี่กิโล
ก็เป็นเนินเป็นเนิน
อีกสี่กิโลจะถึง โอ้มีเถียงนาด้วย เออลืมถามเนาะว่าเขาปลูกข้าวอะไร ข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้า
น่าจะข้าวเหนียว
น่าจะข้าวเหนียวเลยเนาะเพราะว่าเขากินข้าวเหนียวใช่ไหม
คนลาว
ตอนแรกคิดว่าทางมาจะเปลี่ยวๆไม่มีคน ไม่มีบ้านอะไรเงี้ย อยากดูอ่ะ เฮ้ย ดีใจมาก
กำลังปลูกไป
ดีใจมาก โอ้ ทะเบียนรถหนึ่งสี่เก้าหนึ่ง
ดูข้างในมั้ยไม่ได้
ซื้อหวยเด้อ
มันมีคลองน้ำตรงนี้ด้วย
โอ้เซลหน่อย ว้าว มีคลองน้ำเล็กๆข้างล่างตรงนั้น ไม่กล้าเดินลงไปนะ เผื่อ
คนหนึ่งคนหนึ่งสีคนหนึ่งปลูกข้าวใหม่เขามีน้ำทั้งปีแน่เลยดูดิ
อืมอันนี้มีน้ำ อีกคนนึงเกี่ยว
มันมีคลองน้ำ
คนนึงเก็บ ไม่คิดว่าจะมาเห็นเขาเพิ่งดำนาเพราะนี่คือนาดำ จะเป็นกลุ่มๆอ่ะ เป็นข้าวเป็นจุกๆอ่ะ นาดำ น้ำตกตาดกวางสีเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในหลวงพระบางสวยอ่ะ
เยอะดีนะ น้ำนี่
โอเค เราจะเล่นตรงนี้แหละ ตรงนี้สวยสุดแล้ว หนาว โคตรเย็นเลย ลื่นด้วย เดี๋ยวนะ <laughs> ข้างบนน่าจะสวยกว่านี้อีก แน่นอน อ๋อ ซูมได้ไหมซูมได้ไหม ตรงกลางอ่ะ เป็นน้ำแบบ แชะแชะแชะอย่างนี้เลยอ่ะ
ชื่นใจ
สูดอากาศ <laughs> อุ้ยตรงนี้แหละที่เป็นหมี โอ้เยอะมาก ดูตัวนี้กินกล้วย
อร่อยไหม
<laughs> ทางขึ้นระวังทางชันอ่ะลองดูลองดู ไม่รู้นะว่าจะถึงข้างบนได้หรือเปล่าตรงนี้ตรงมา โอ้ทางขึ้นมันไม่ธรรมดานะเนี่ย
พอไปที่ไหน ขึ้นตามน้ำได้
No
เฮ้ย
ตกใจ มันไม่เห็นมีวี่แววว่ามันจะมีจุดชมวิวเลยอะน้ำตกตาดกวางสีไม่ได้มีแค่น้ำตกนะคะทุกคน